บทอ่านประจำวันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม คริสตศักราช 2021 บทอ่านจากหนังสือปฐมกาล บทอ่านที่ 1 ในครั้งนั้น ยาโคบเรียกบรรดาบุตรมาแล้วพูดว่า บุตรของยาโคบเอ๋ย จงมารวมกันฟัง จงฟังคำของอิสราเอลบิดาของลูก ยูดาห์เอ๋ย บรรดาพี่น้องจะสรรเสริญลูก มือของลูกจะจับคอศัตรู บุตรของบิดาของลูกจะกราบไหว้ลูก ยูดาห์เป็นเหมือนลูกสิงโต ลูกเอ๋ย ลูกฆ่าเหยื่อแล้วกลับมา ลูกเป็นเหมือนสิงโตตัวผู้ที่ซุ่มหมอบ เหมือนสิงโตตัวเมียที่นอนอยู่ ใครเล่าจะกล้าทำให้ลุกขึ้น คทาจะไม่ไปจากยูดาห์ และไม้เท้าของผู้ปกครอง จะไม่ถูกยกไปจากระหว่างเท้าของเขา จนกว่าผู้ที่เป็นเจ้าของจะมา และประชาชาติจะนอบน้อมต่อเขา พระวาจาของพระเจ้า